คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้พวกเราทีมงานจะพามาชมบ้านสวยๆนะครับในเขต แม่น้ำคูซอยสองนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวที่สวยเลยจ้ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แดดร่มลมตกนะครับ วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะวันหยุด หยิบมือถือขึ้นมาดูไลฟ์พวกเราได้เลยมาดูบ้านสวยๆนะครับอยู่เขตแม่น้ำคูซอยสองจ้ะ เยอะเยอะเยอะ เหลือแค่หนึ่งหลังเพียงเท่านั้นนะจ๊ะพร้อมโอนเลยตอนนี้ อันนี้เราอยู่ที่โครงการ Home Hill สองนะครับผมตรงนี้อยู่ใกล้โรงเรียนนิคมสร้างตนเองนะครับเดินทางแค่สองกิโลเมตรเองจ้าแล้วก็ ใกล้โรงเรียนอรวินห้ากิโลเมตรนะจ๊ะแล้วก็ใกล้โรงเรียนบ้านปลวกแดงหกกิโลเมตรอ่า แล้วก็ใกล้ห้าง ซี เค นะครับเดินทางเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองจ้าแล้วก็ ใกล้วัดชากมันเทศเดินทางแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใกล้วัดหนองมะปิงเดินทางเพียงห้ากิโลเมตรเดินทางไปนิคม ดับเบิลยู เอช เอ Eastern Seaboard สี่นะครับเดินทางเพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเดินทางไปนิคมโรจนะปลวกแดงเดินทางเพียงสิบห้านาทีจ้ะ แล้วก็เดินทางไปนิคม อมตะซิตี้ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ เดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดสิบห้านาทีแล้วก็เดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมระยองอินดัสเทรียลปาร์ค ปาร์ค สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดินทางไประยองอ่าเดินทางไประยองใช้ระยะเวลาเดินทางแค่สิบนาทีเองจ้า โอ้โห สะกดผิดตุ้ย <laughs> มาเดี๋ยวเรา พาไปชมบ้านสวยๆนะครับผมเนื้อที่สามสิบแปดตารางวานะครับสองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับแล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวทรงปั้นหยานะจ๊ะ สวยๆเลย นี่นะครับ ถนนทางเข้าสะดวกสบายนะจ๊ะคนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะว่างๆก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูไลฟ์พวกเราได้เลย ตรงนี้เหลือพร้อมโอนเพียงแค่หนึ่งหลังเท่านั้นนะครับ พร้อมโอนเลยจ้ะเพียงแค่หนึ่งหลังเท่านั้นซึ่งเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วอ่าจะมีอีกหนึ่งหลังนะครับตรงนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่นะจ๊ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นบ้านที่อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านที่พร้อมโอนเลยจ้ะ สเปคคือสองห้องนอนหนึ่งห้องอ่าสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะครับ เอาไปอีกหนึ่งว้าว นี่ คุณเปิ้ลสวัสดีครับอ่าคุณเปิ้ล Home for You ของพวกเรานี่เองนะครับ คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆนะครับอ่าตรงนี้หน้าบ้านกว้างสิบเมตรนะครับ แล้วก็ลึกลึกเท่าไหร่ครับคุณเปิ้ล อ่าแล้วตรงนี้ลึกสิบห้าเมตรหน้าหน้าบ้านกว้างสิบเมตร แล้วก็ลึกสิบห้าเมตรนะครับ ดูนะครับ บ้านสวยมากเลย อยู่ แม่น้ำคูซอยสองเองจ้ะสวยๆเลย เอาไปหนึ่งว้าว อ่าดูทรงบ้านนะครับ สวยๆเลย เป็นทรงปั้นหยานะคุณเปิ้ล อ่าต่อเติมเรียบร้อย สวยงามพร้อมโอนนะจ๊ะ ดูนะครับนำเสนอเลยดูนะครับนี่ อลังการงานสร้างจ้ะสวยๆพื้นที่สามสิบแปดตารางวาจ้ะดูนะครับ ดู ปู
กระเบื้องลานจอดรถ
กระเบื้องให้อย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะปูกระเบื้องลานจอดรถ
อ่า อ่าปูกระเบื้องลานจอดรถให้นะครับ แล้วก็ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถให้ด้วยเนาะ
ค่ะฝั่งนี้ก็จะ
สวยๆเลย
ปูหญ้าให้
แล้วก็มีปูหญ้าให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ปูหญ้าปูหญ้าสนามให้ด้วยนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวารอบตัวบ้านเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
สวยๆเลยนะครับ แล้วก็รั้วนี่ก็อ่าเป็นรั้วสไลด์นี่นะครับ นี่สูงสูงเลย อ่าอ่ะขังคุณเปิ้ลไว้ก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันเนาะ จะบอกว่าทรงบ้านสวยเนาะคุณเปิ้ลดูนะครับ ดูดูวัสดุอุปกรณ์สวยนะครับ ดูนะครับ คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะจ๊ะ เอาไปอีกหนึ่งว้าว ตรงนี้เป็นส่วนของห้องโถงเนาะคุณเปิ้ลเนาะหน้าบ้านมาเปิดมาก็เจอแบบสไตล์ โมเดิร์นเลยแล้วก็
ให้แบบนี้เลยค่ะ
อ่าได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะได้เป็นฝ้าหลุมด้วยนี่นะครับ เป็นฝ้าหลุมเลยจ้ะอ่าแล้วก็ตรงนี้นำเสนอเลยนี่นะครับ เป็นของแถมเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ชั้นวางทีวี
อ่าชั้นวางทีวีแถมให้นะครับ เป็นชั้นวางทีวีแถมให้แล้วก็มีเก๊ะสามารถดึงออกได้ด้วยนะ เอาไว้เก็บอุปกรณ์นี่ เอาไว้เก็บอุปกรณ์ไว้เก็บเอกสารใช้ทำงานอะไรได้ปกติอย่างดีครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางโมเดิร์นเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
เป็น built-in กั้นเลย่
อา เป็น built-in กั้นสไตล์โมเดิร์นเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่า สวยๆเลยนี่นะครับ เป็นฝ้าหลุมด้วย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แดดร่มลมตกนะครับ ก็มาชมบ้านสวยๆกันยามเย็นนะครับ นี่ อ่าไปเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งกันดีกว่าเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งแสงสว่างดีเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่า แต่ตอนนี้เรามาไลฟ์กันช่วงเย็นๆอาจจะแสงสว่างน้อยนิดนึง อ่า แต่จริงๆแสงสว่างดีมากด้านข้างนี่นะครับ มี ประตูหน้าต่างนะครับ อ่า ประตูหน้าต่างเปิดได้นะครับ สี่ช่องเลยนะครับ มีลูกค้าทักมาถามว่าคุณเลียวโกะทักมาถามว่าอยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวเราตอบแชทไปเลยครับผมตรงนี้อยู่ แม่น้ำคูซอยสองจ้า สวยๆเลยนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้นนะจ๊ะหลังเดียวเท่านั้น อ่าคนไหน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็สามารถติดต่อพวกเราได้จากเบอร์โทรด้านล่างของไลฟ์เลยจ้ะอ่า นี่นะครับ คนไหนเข้ามาแล้วก็กดมาทักทายพวกเราได้เลยตรงนี้ได้ห้องเป็นฝ้าหลุมด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะสวยๆเลยค่ะ
อ๋อ ฝ้าหลุมด้วยอ่าอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ห้องนอนห้องที่สองกันต่อเนาะอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่สะอาดสะอ้านวัสดุอุปกรณ์ดี แสงสว่างดีนะครับฝ้าหลุมเหมือนเดิม นี่นะครับ
ห้องนี้พิเศษไปอีกมีห้องน้ำในตัวค่ะ
อืม อ่าอันนี้ห้องนี้จะเป็นห้องพิเศษนะครับจะมีห้องน้ำในตัวซึ่งผมลอง test ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ลอง
เฮ้ย
test ระบบไปเรียบร้อยแล้วเป็นสุขภัณฑ์ของกะลัดเหมือนเดิมนะครับสุขภัณฑ์นี้ไว้วางใจได้เลยจ้ะสุขภัณฑ์ของกะลัดแล้วก็ของโมย่านะจ๊ะแล้วก็มีฝักบัวใหญ่ๆไว้ให้เลยแล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับ นี่สะอาดสะอ้าน พร้อมใช้งานนะครับนี่นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีไว้ให้พร้อมจ้ะอ่าอันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำ ห้องที่สองนะอยู่ในห้องนอนห้องที่สองเนาะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องน้ำรวมอันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางก็เหมือนเดิมนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของโมย่าแล้วก็สุขภัณฑ์ของกระหลัดนะครับแล้วก็ ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับมีฝักบัวใหญ่ๆไว้ให้อาบเลยจ้า เอาไปอีกหนึ่งกระดิ่งนี่นะครับ นี่ เตรียมวัสดุอ่าหมายถึงว่าวัสดุอุปกรณ์เบื้องต้นมีไว้ให้หมดแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่าติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของครัวกันต่อดีกว่า อันนี้จะเป็นครัวนะครับอ่าครัวนี้ก็แยกเป็นสัดส่วนเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะสามารถปิดประตูเปิดปิดได้นะจ๊ะ นี่ปิดเปิดได้ แล้วก็ ตรงส่วนนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีส่วนของ
นำเสนอก่อน
ซิงค์ดูดอากาศให้ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ฮูดดูนะคะ
อ่าเป็นฮูดดูดอากาศนั่นเองโอ้ตายแล้วไปอยู่ไหนมาตากล้อง
ร้านนี้ก็จะมี แถมเตาแก๊สด้วยค่ะ
อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นเตาแก๊สนะครับอันนี้เป็นส่วนที่โครงการแถมให้เนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์มีล้างจานซิงค์ล้างจานแล้วก็ช่องเก็บของนะครับนี่สวยๆงามๆเลยเป็นครัว built-in ที่สวยงามเนาะคุณเปิ้ลสะอาดสะอ้านตรงนี้ก็มีแถมเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับด้านบนนะครับ
แถมตู้เก็บของ
มีอ่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นตู้เก็บของนะครับเอาไว้เก็บอุปกรณ์ ตะหลิว กระทะ <laughs> ได้เลยอ่าไปะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรอบตัวบ้านกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ
จะไปทางซ้ายก่อนเนาะ
นี่บ้านนี่ตรงนี้เราจะมี นี่แถมให้ด้วยนะครับ เป็นถังสำรองน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำเนาะคุณเปิ้ลเนาะตอนนี้เป็นถังใหญ่ๆเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเวลาไปทำงานจะไม่มีน้ำอาบนะครับ ตรงนี้แถมให้ทุกหลังเลยจ้ะแต่ตอนนี้เหลือโอนแค่หลังเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วด้านข้างก็ปูหญ้าไว้ให้รอบบ้านเลยครับ เป็นหญ้าสนามสวยๆ
หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงเลย
อ๋อหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาใส่แค่สองสามชุดก็อยู่ได้แล้วครับ สวยๆเลย โอ้โห จะบอกว่า พื้นเปียกถุงเท้าเปียกหมดแล้ว โอ้โห นี่นะครับ อันนี้ก็ปูหญ้าสนามให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ด้วย นี่ ดูนะครับ ให้ดูรอบด้านเลย อ่า ดูนะครับเดินได้รอบตัวบ้านเลย
เล็กไหม
น้ำประปาอะไรก็พร้อมนะครับ น้ำแรงนะจ๊ะ
พร้อมอยู่เลยจ้า
อ่า พร้อมเข้ามาอยู่เลย แล้วก็บรรยากาศบ้านก็สวยด้วย อ่ะ ไป คุณเปิ้ล เดี๋ยวเราไปแจงโปรโมชั่นกันดีกว่าเนาะ ตรงนี้นะครับผม โปรโมชั่นก็ดีด้วย อ่า เรามีของแถมกับ ทางโครงการแล้วก็กับทางทีมงาน Home for You ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่า ตรงนี้เรามาแจ้งกันอีกรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ เราอยู่ใกล้กับโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดินทางมาจากบ้านหลังนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใกล้โรงเรียนอรวิน ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใกล้โรงเรียนบ้านปลวกแดงเพียง หก กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ใกล้ห้าง ซี เค เดินทางแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วก็ ใกล้วัดซากมันเทศนะครับ เดินทางแค่ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็ใกล้วัดหนองมะปิง เดินทางเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วก็เดินทางไปทำงานนะครับ ไปนิคม ดับเบิลยู เอช เอ Eastern Seaboard สี่ เดินทางแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
จ้า
แจ๋วเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเอาไปหนึ่งซาวก่อนผมชอบมากเลย อยู่ใกล้ที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย อ่ะ <laughs> แล้วก็เดินทางไปนิคมโรจนะปลวกแดงนะครับ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองจ้ะ แล้วก็เดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดเพียงแค่ สิบห้า นาทีเนาะ
ค่ะ
ถูกต้องเนาะ
ค่ะ
<laughs> เดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมระยองอินดัสเตรียลปาร์ค สิบห้า นาทีเท่านั้นเองจ้ะ แล้วก็เดินทางไประยองใช้เวลาเดินทางเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ ตรงนี้จะบอกว่าสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ เรามีเงินแถมทำทุนให้นะครับ ให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
บวกบวก
บวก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 ไปเลยจ้า เอาไปหนึ่งว้าวนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เรามีผ่อนเริ่มต้น ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับอายุงานแล้วว่า แล้วก็วงเงินกู้ของผู้กู้นะครับ ของลูกค้านั่นเองเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เรามีแถมทองให้หนึ่งบาทให้ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ของแถมนะครับ ตรงนี้มีของแถมเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งฟรีค่าโอน แล้วก็สองฟรีมิเตอร์น้ำแล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้านะจ๊ะอ่าเอาไปอีก หนึ่งกระดิ่ง แล้วก็สามฟรีแอร์ให้หนึ่งตัวนะจ๊ะเอาไปอีกหนึ่งกระดิ่ง แล้วก็ฟรีมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับรอบรอบหลังเลยเนาะทั้งหลังเลยอ่ารอบบ้านเลยนะจะเป็นเหมือนอย่างหลังหลังนู้นเนาะนั่นนะครับเป็นเหล็กดัดอ่าเป็นเหล็กเหล็กดัดล้อมล้อมบ้านเลยทั้งหลังเลยจ้ะทุกช่องเลย
ค่ะข้างหลังเลย ใช่จ้ะใช่
แล้วก็ ฟรี built-in ถูกต้องเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ฟรีเตาแก๊สแล้วก็บวกด้วย hood ดูดควันนะคร
ใช่แลั้ว
บอ่าแล้วก็ฟรีถังน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำนะจ๊ะโอ้ เอาไปอีกหนึ่งกระดิ่ง แล้วก็ฟรี rain shower คืออะไร
ฝักบัวใหญ่ๆไหมจ๊ะ
<laughs> อ๋อคือฝักบัวอันใหญ่ๆจ้าโอ้ตายแล้วบ้านนอกจริงๆผม โอ้ตายแล้ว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 จ้าอ่ะแล้วก็ฟรีโอนโลอ่าฟรีโรงจอดรถแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับด้านล่างนี้นะครับนี่สวยๆสดๆงดงามจ้ะเอาไปอีกหนึ่งกระดิ่ง
แล้วก็ฟรีปู
แล้วก็ฟรีปูสนามหญ้าสนามให้ด้วยนะครับรอบตัวบ้านเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
เอาไปอีกหนึ่งกระดิ่งว้าวแล้วก็พวกเรามีของแถมสำหรับพวกเราทีมงาน Home for You ที่มอบให้กับลูกค้าที่ดูจากพวกเราเนาะดูจากไลฟ์พวกเราแล้วก็ดูจากทุกๆช่องทางของพวกเรานะครับก็คือ
เป็นของแถมพิเศษ
อ่าเป็นของแถมพิเศษที่พวกเรามอบให้นะครับ ตรงนี้มีแถมให้เจ็ดรายการนะครับหนึ่งแถมชุดผ้านวมชุดใหญ่ให้หนึ่งชุดจ้า แล้วก็สอง แถมหม้อทอดไร้น้ำมันให้นะครับตรงนี้ผมก็ใช้งานอยู่ซึ่งใช้งานดีมากเลยแล้วก็สามแถมหม้อสุกี้ชุดใหญ่ให้อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็สี่แถมพัดลมฮาตาลีตัวใหญ่ๆให้เลยหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ห้าแถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับเอาไว้ปั่นผลไม้ปั่นเครื่องทำพริกแกงได้นะคุณเปิ้ลเนาะ
จ้า
แล้วก็หกแถมกระติกน้ำร้อนเอาไว้แบบกินโอวัลตินกินกาแฟตอนเช้าๆได้เลยแล้วก็เจ็ดแถมชุดมีดทำครัวอันนี้เอาไว้รบกันอีกแล้วจ้ะ <laughs> เป็นมีดทำครัวชุดใหญ่นะครับที่เรามอบให้นะครับของแถมของเราก็มีให้เจ็ดรายการนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากมีบ้านนะแล้วก็ติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดปัญหาแบ็คลิสต์มีภาระเยอะแล้วก็ผ่อนหลายทางแล้วก็อยากรวมหนี้มาผ่อนทางเดียวนะครับพวกเรายินดีให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็พวกเรา รับปิดหนี้ให้ด้วยจ้ะแต่ก็ดูเป็นเคส by เคสไปนะครับแล้วก็รับปิดหนี้ไม่เกินสามเท่าของจำนวนอะไรเอ่ย
ของรายได้ลูกค้าจ้ะ
อ่าปิดหนี้ไม่เกินสามเท่าของจำนวนรายได้ของลูกค้านะครับผม
โอเค
อ่ะครบถ้วนสมบูรณ์อ่ะคุณเปิ้ลวันนี้เดี๋ยวผมหาซาวก่อน นี่ อ่า อ่ะให้ชมบ้านอีกนิดนึงให้ชมอีกนิดนึงนี่ อ่าวันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group นะครับ พวกเราขอจบ อี พี ตรงนี้ไว้ที่ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ ครับสวัสดีครับ mini heart ให้กับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะ